วันนี้ก่อนที่จะศึกษาอย่างอื่น ก็ให้นึกถึงกฎธรรมดาไว้เป็นสำคัญ กฎธรรมดาที่จะมีสำหรับเรานั้นก็คือ ชาติปิทุกขา ความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขา ความแก่เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง ความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัส เป็นต้น ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ มีอารมณ์ขัดข้อง หรือความปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า เราเกิดมาเพื่อประสบกับความทุกข์ คนที่เกิดมาแล้วทุกคนที่จะไม่มีทุกข์นั้นไม่มี ถ้าหากว่าเรายังยึดถือว่าร่างกายเป็นของเรา ทรัพย์สินเป็นของเรา ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นของเรา อารมณ์ทุกข์มันก็จะเกิด เกิดเพราะว่าเราเกาะที่เรียกว่าอุปาทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โลกธรรมทั้งแปดประการ คือมีลาภ ดีใจ ลาภสลายตัวไปก็เสียใจ มียศก็ดีใจ พอยศสลายตัวไปก็เสียใจ มีความสุขในกามสุขก็ดีใจ ความสุขหมดไปก็ร้อนใจ ได้รับคำนินทาก็เดือดร้อนได้รับความสรรเสริญก็มีสุข นี่ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ของอุปาทาน สร้างความทุกข์ สร้างความหวั่นไหวให้เกิดขึ้นกับเรา ทำอย่างไรเราจึงจะพ้นทุกข์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้พวกเราถือว่า ใช้อารมณ์คิดอยู่เสมอว่า กฎนี้เป็นกฎธรรมดาของโลก ที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา ก็ถือว่าช่างมันตามศัพท์บาลีท่านเรียกว่า ขันติความอดทน ถ้าใช้คำว่าอดทน มันเข้าใจยาก ใช้ภาษาไทยธรรมดาดีกว่า ว่ามันจะเกิดขึ้นมาประเภทไหน ก็ช่างมัน เกิดเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะการแสวงหา การเลี้ยงชีวิต การประกอบอาชีพ การบริหารร่างกาย การบริหารหมู่คณะ กิจที่จะต้องทำมันเหนื่อยยากได้รับความขัดข้องใจ เราถือว่าเราทำตามหน้าที่ เราทำไว้เต็มความสามารถแล้ว ใครจะติว่าดีหรือไม่ดี ไม่ถือ ไม่ปรารภว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะองค์สมเด็จพระทรงธรรมกล่าวว่า นัตถิโลเก อทินทิโต คนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นการนินทาว่าร้ายอะไรก็ตาม ก็ถือว่าช่างมันเป็นธรรมดา ทุกอย่างเราทำงานตามหน้าที่ ถ้าความเกิดมันเป็นทุกข์อย่างนี้ เราก็ถือว่า นี่เพราะว่าอาศัยความโง่ เราถึงได้เกิด โง่เพราะอะไร โง่เพราะยึดมั่นว่า ร่างกายมันเป็นของเรา มันเป็นเรา เรามีในร่างกาย ร่างกายมันมีในเรา เมื่อยึดร่างกายเสียอย่างเดียว ก็เลยยึดทรัพย์สินภายนอกไปด้วย แต่ความจริง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ถ้ามันเป็นเราจริง เป็นของเราจริง มันต้องไม่แก่ มันต้องไม่ป่วย มันต้องไม่ตาย ที่เกิดมาแล้ว มันต้องแก่ มันต้องป่วย มันต้องตาย ทำไมจิตใจเราจะต้องไปทุกข์กับมันด้วย ถ้าเราคิดไว้เสมอว่า เราเกิดเพื่อแก่ เกิดมาเพื่อป่วยไข้ไม่สบาย เกิดมาเพื่อกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ เกิดมาเพื่อความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ซึ่งมีความตายไปในที่สุด รวมความว่าเราเกิดมาเพื่อตาย ในเมื่อหน้าที่ของเราเกิดมาเพื่อประสบด้วยเหตุอย่างนี้ เราจะไปทุกข์กับมันทำไม เมื่ออาการทั้งหลายเหล่านั้นมันเกิด ถือว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดา ภายในไม่ช้า เราก็จะสิ้นทุกข์ วิธีสิ้นทุกข์ทำยังไง เราก็มีการให้ทานเป็นปกติ มีอารมณ์เราพร้อมเพรียงในทาน ถ้าอารมณ์เราพร้อมเพรียงในทาน ก็ชื่อว่าเป็นการตัดโลภะ ความโลภ เรามีเมตตาเป็นปกติ อารมณ์ของเมตตาที่เราทรงอยู่ คือรักษาศีลได้ ถ้ามีเมตตาอยู่ ศีลมันก็ไม่ขาด ถ้ามีเมตตาอยู่เป็นปกติ นอกจากมีเมตตาอยู่ศีลไม่ขาดแล้ว เมตตามันยังเป็นตัวทำลายโทสะ เราก็มาพิจารณาหาความจริงว่า ชาติปิทุกขา ความเกิดเป็นทุกข์ เจ้าอยากเกิดนี่ มันเป็นทุกข์อย่างไรก็ช่างมัน ใจเราก็วางเฉย ชราปิทุกขา ความแก่ก็เป็นทุกข์ อาการงกงกเงินเงิน ร่างกายไม่แข็งแรง ไม่กระปรี้กระเปร่า มีความปรารถนาไม่สมหวัง เพราะทำเองไม่ได้ แล้วเราก็เลยมีทุกข์ ถือว่าอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่ เกิดมาเพื่อแก่ มรณัมปิทุกขัง ความตายเป็นทุกข์ เรื่องของชาวบ้านธรรมดาเราก็ไม่ทุกข์ ถือว่าเป็นกฎธรรมดา ตายเสียได้ก็ดี เพราะมันจะได้หมดเรื่องยุ่ง แล้วเราเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นโทษ เป็นทุกข์สำหรับเรา เราก็เลยคิดต่อไปว่า ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้า ความเกิดมามีร่างกายขันธ์ห้าแบบนี้ จะไม่มีสำหรับเราอีก เราจะไม่โง่ ไม่ยอมรับนับถือในร่างกายนี้อีกต่อไป ถ้าอารมณ์ใจของเราคิดไว้อย่างนี้เป็นปกติ เราก็จะหมดความทุกข์ มันค่อยๆเข้าใจไปเอง นี่เป็นบทที่บรรดาพุทธบริษัท ควรจะคิดให้เป็นปกติ เพื่อความเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ต่อแต่นี้ไป ก็จะขอพูดต่อเมื่อวานนี้ เมื่อวานเรามาพูดกันถึงอุปจารสมาธิ วันนี้ก็จะขอพูดไปถึงจุดของฌาน การรักษาลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาว่าพุทโธ ความจริงการภาวนานี่ไม่ได้จำกัด ท่านจะภาวนาอย่างใดก็ได้ตามอัธยาศัย การภาวนาใดๆก็ตาม ให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย เวลาหายใจเข้านึกว่าพุท เวลาหายใจออกนึกว่าโธ ขณะใดจิตใจเรามันมีความรู้สึก จิตยังอยู่ในขอบเขตของคำว่าพุทโธ หรือลมหายใจเข้าออก พึงทราบว่า ขณะนั้นจิตของเราตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ การทรงสมาธิวันละนิดหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่า ท่านผู้นั้นเป็นผู้ไม่ว่างจากฌาน คือมีคุณธรรมสูงพอที่จะเอาตัวรอดได้ ถ้าเราทรงสมาธิได้ดีกว่านั้น หมายความว่าขณะที่ท่านทั้งหลายกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็กำหนดคำภาวนา ภาวนาไปด้วยจิตใจมีอารมณ์สบาย หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนดี สุนัขเห่าสุนัขหอน คนพูดเสียงร้องเพลงร้องละคร ชาวบ้านทะเลาะกันเขานินทากัน หรือแม้นินทาว่าร้ายเราเราได้ยินหมด แล้วปรากฏว่า ใจของเราไม่รำคาญ เราไม่มีความรำคาญในเสียง สามารถกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาได้แบบสบาย อารมณ์อย่างนี้ ถ้าทรงไว้ได้ สอง สามนาทีห้านาทีสิบนาทีก็ตาม ท่านถือว่า อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของปฐมฌาน จิตเราเข้าถึงปฐมฌานเป็นฌานที่หนึ่ง ฌานที่หนึ่งนี่เรามีกฎสังเกตไว้อย่างนี้ คือว่าเราไม่รำคาญในเสียง เพราะเสียงนี่เป็นศัตรูของปฐมฌานให้สังเกตไว้ แต่การเข้าถึงปฐมฌานกับการทรงปฐมฌานมันต่างกัน การทรงความหมายว่าเราบังคับจิตให้อยู่ในอารมณ์นั้นๆเวลาเท่าใดก็ได้ตามที่เราตั้งใจไว้ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงฌาน ถ้าอารมณ์จิตเข้าถึงปฐมฌานมันเข้าไม่ได้นาน บางที มันทรงอยู่ได้นาทีสองนาทีสามนาที มันก็ลดตัวตัดลงมา ลดลงมาต่ำ เมื่อลดลงมาต่ำแล้ว เราก็ตั้งใจจะก้าวขึ้นไปอีก มันขึ้นไปได้หรือไม่ได้ก็ตามใจ การที่จะเข้าถึงปฐมฌานในตอนต้น มันมีเรื่องอยู่ที่ต้องเป็นเรื่อง มันมีเรื่องอยู่ที่เป็นเรื่องน่าสงสัย นั่นคืออารมณ์เบื้องต้น ถ้าอารมณ์ของเราหยาบ มันจะมีอาการมืดตื้อ เคลิ้มคล้ายๆหลับ จะมีอารมณ์มืด บางทีเรามีความรู้สึกตัวเหมือนจะหลับไป ถ้าจิตมันตกจากอารมณ์นั้นลงมา จิตใจก็จะมีอารมณ์สว่าง เราก็คิดว่าเราเผลอหลับไปหรือไงก็ไม่ทราบ เราจะสังเกตได้ว่าเราหลับหรือไม่หลับ หรือว่าจิตเข้าสู่อารมณ์ฌานอย่างนี้ เขาเรียกว่าฌานหยาบ ถ้าเราหลับ หลับมันต้องโงกไปข้างหน้า หรือหงายไปข้างหลังเป็นอาการของคนหลับ ถ้าร่างกายมันนั่งอยู่เฉยๆ แล้วมีอาการเคลิ้มอย่างนั้น เกือบจะหมดความรู้สึกเผลอตัวไปแล้ว ก็รู้สึกขึ้นมาใหม่ อย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าถึงปฐมฌาน แต่มันหยาบ มันทรงไม่ได้นาน ต่อไปจิตมันก็จะละเอียดเอง นี่เป็นลักษณะหนึ่งที่บรรดานักปฏิบัติทั้งหลายมีความสงสัย อีกลักษณะหนึ่งนั่นก็คือ เวลานั่งนั่งไป มีอาการวิว คล้ายกับตกจากที่สูง ทำให้ตกใจเสียวใจขึ้นมาทันที บางทีก็มีอาการใจเต้นแรง เหมือนเราตกจากที่สูง เมื่อมีความรู้สึกเป็นเช่นนี้ อารมณ์ดิ่งจะไม่มี เราจับได้ต่อไปจะมีแต่อารมณ์สบาย อาการอย่างนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายพึงเข้าใจ ว่านั่นจิตมันเข้าไปสู่ปฐมฌานแล้ว แต่ว่าจิตมันทรงตัวอยู่ไม่ได้ มันพลัดจากฌาน คือมันพลัดแรงเกินไป ตกเข้าสู่ภวังค์ที่เรียกว่าจิตปกติ ถ้าเป็นปฐมฌานอย่างละเอียด มันจะมีอารมณ์สบาย เฉยๆ มีความสว่างของจิต จิตจะมีอารมณ์สงัด หูจะได้ยินเสียงทั้งหมด แต่ก็มีความสบายใจไม่รำคาญในเสียง นี่เป็นปฐมฌานละเอียด ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ทั้งสองประการ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ก็ควรจะภูมิใจว่า จิตเราเข้าสู่ปฐมฌาน วันหนึ่งชั่วขณะหนึ่งก็ดี นาทีหนึ่งสองนาทีสามนาทีก็ดี ถ้าจิตทรงได้อย่างนี้ทุกๆวัน ก็ชื่อว่าเราเป็นผู้ไม่ว่างจากฌาน เวลาที่ตายไปแล้ว เราก็จะกลายเป็นพรหม เวลาที่เราป่วยหนัก อารมณ์ของจิตมันจะเข้ารวมตัว เมื่ออารมณ์จิตเข้ามารวมตัวแล้ว เราก็จะมีความสุข นี่เราจะไปรู้กันเวลาป่วยหนักๆ ว่ามันมีคุณขนาดไหน ถ้าจิตรวมตัวได้ จิตทรงปฐมฌานอยู่ เวลาป่วยนี่ มันได้ผลจริงๆ มันจะทรงตัวอยู่ได้ดีมาก เมื่อจิตทรงตัวได้ดีมาก เวลาตาย ตายในระหว่างปฐมฌาน ถ้าหากว่าเราได้ฌานอย่างหยาบ เราไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่หนึ่ง ถ้าเป็นฌานอย่างกลาง เราก็ไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่สอง ถ้าเป็นฌานอย่างละเอียด ก็ไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่สาม นี่พูดกันถึงด้านโลกียวิสัย เป็นฌานโลกี ถ้าอารมณ์เข้าถึงปฐมฌานแบบนี้ ถ้าเราพิจารณาอย่างตอนต้นแบบง่ายๆถึงอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย มันจะป่วยมันจะแก่มันจะตายก็ช่างมัน ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครจะนินทาใครจะสรรเสริญเราไม่สนใจความร่ำรวยมีเท่าใด มันยากจนอย่างไร ก็ช่างมัน หากินไปตามหน้าที่ มีมากก็กินมากมีน้อยก็กินน้อยถือว่ามีมากก็ตาย มีน้อยก็ตาย มีมากก็แก่ มีน้อยมันก็แก่ มีมากก็ป่วยมีน้อยก็ป่วย มีมากก็กลุ้ม มีน้อยก็กลุ้มมันก็ไอ้กลุ้มเหมือนกัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้นั้นมันเป็นของธรรมดา เราทำใจให้สบาย ถ้าจิตใจของเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย เห็นว่าร่างกายมีความเกิดมีความแก่เจ็บตายไปในที่สุดเป็นของธรรมดา มีอารมณ์แรงกล้าคือยอมรับนับถือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคง มีศีลบริสุทธิ์ มีอารมณ์รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่แค่ปฐมฌานทำได้แล้วขนาดนี้ เพราะกำลังของปฐมฌานมีกำลังพอที่จะตัดกิเลสอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เรียกว่าพระโสดาปัตติผล ถ้าอารมณ์ใจของเราเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันหรือโสดาปัตติผลนั่นเองอารมณ์จิตมันก็จะไม่ตกต่ำ ไม่เคลื่อนไปในอบายภูมิ ถ้าเราตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างสลับกันไป ถ้าได้พระโสดาอย่างหยาบ ก็เกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติแล้วไปนิพพาน เป็นโสดาบันอย่างกลางก็เกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเป็นโสดาบันอย่างละเอียด ก็เกิดเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติ นี่พูดกันถึงตามหลักการที่เราจะได้พระโสดาบัน อย่าลืมว่าพระโสดาบันทรงคุณธรรมเพียงสามประการเท่านั้น คือนึกอยู่เสมอว่าเราต้องตายเป็นปกติ เห็นความเกิดความแก่ความกลัดกลุ้มใดๆมันเป็นของธรรมดา แต่ความโลภอยากรวยยังมีอยู่ ความอยากสวยยังมีอยู่ความโกรธก็ยังมีอยู่ ความหลงยังมีอยู่ แล้วความอยากสวยอยากรวยอยากโกรธอยากหลง มันอยู่ในขอบเขตของศีล อยากสวยก็สวยโดยไม่ผิดศีลอยากรวยได้มาโดยไม่ผิดศีลไม่คดโกงใคร โกรธได้แต่ไม่ทำร้ายใคร ยังหลงในกายว่าเป็นเราเป็นของเรา มีอยู่แต่ว่ารู้อยู่เสมอว่าเราต้องตาย จิตใจมันปล่อยได้งานทุกอย่างทำตามหน้าที่ แล้วมีอารมณ์ยอมรับนับถือในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีศีลห้าบริสุทธิ์ มีอารมณ์รักพระนิพพานเป็นปกติ นี่แค่นี้เองพระโสดาบัน ถ้าจะพูดย่อให้สั้นลงมา องค์พระโสดาบันก็คือ หนึ่ง มีความเคารพในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างแน่นอน สอง มีศีลห้าเป็นปกติ ศีลห้าไม่ขาด อาการของพระโสดาบันก็คือ ชาวบ้านชั้นดี การปฏิบัติแบบนี้เพื่อจะเข้าถึงพระโสดาบัน มันก็เป็นของไม่ยาก เอาล่ะ ต่อแต่นี้ไป บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณบอกหมดเวลา